ค่ะช่องเนเน่ลำเพลินโชว์ Official นะคะ โอ้ห่อนห่อนวันนี้มาหอดโดมแล้วค่ะซ้อมตอนบ่าย นี่ก็ซ้อมปกติ อีหยังอ่ะ โอ้ยบ่ได้แบวเด้อ บ่ได้แบวเด้อ เอ๊ะมันถ่ายคลิปเพิ่นแจกน้ำ สวัสดีค่ะ <laughs> ดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อ เดี๋ยวไปถ่ายคลิปเพิ่นแจกน้ำก่อนนะ
ผมไปแจกมาตั้งนี้แล้ว
<laughs> มันมีเอมี่แจกน้ำนะคะ
ดูขนมปังซื้อน่ะ
คนทำน่าจะอร่อยกว่านะคะ
คนทำบ่อย
ขนมปังหยิบได้นะนี่
กล้ากินไหมล่ะเนี่ยนายกให้ดูหน่อย
ขนมปังก็หยิบได้นะนี่
อันนี้ลงคนนี้ด้วย
ป้าดสวยเถอะโอ้เซ็กซี่จัง
เย็นใหม่เด้อ
<laughs>
เย็นใหม่เด้อ
นี่เช้ามาอีกลุคหนึ่งบ่ายอีกลุคหนึ่งสุดยอดเลย
อันนี้ลุกอะไรคะวันนี้ลุกอะไร
วันนี้ลุก
อ๋อสายฝอ
ลุกไปปิดไฟ
สามสาวตัวจริง
เออถ่ายเนี่ยถ่ายถ่ายเนี่ยแค่
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ขอบคุณแม่
ห้องประชุมตอน
ขอบคุณแม่เอมี่จากสวิตเซอร์แลนด์
ห้องประชุมตอนนี้
ขอบคุณมากๆค่ะ
เราจะกินให้หมด
โอ้
มันน่าอร่อยมาก
ในเจกินให้ดูหน่อย
ห้องประชุมตอนนี้
ต้องประชุมตอนนี้เราไป
ทำไมวันนี้ไม่แต่งหน้าคะวันนี้
วันนี้มันเหนือ
แต่แบบ
เบา
ใสๆเบา
อ๋อ เบา
ๆนี่ค่ะเบาเบากว่า
ๆแบบไม่
ๆขี้ได้เนาะ
กินแบบนี้ค่ะ
ขนาดเต้นขี้ได้
อันนี้สวยกันอย่างอยู่ใช่ไหม
แตกต่างกันไหมคะตัวใช้อุปกรณ์
<laughs>
ไม่แตกไม่แตกไม่ออก
มันจะหกก่อนลูกไปหาที่
ไปกิน
ถือสูงๆหน่อยค่ะตากล้อง
โอ้ย
เจ้าของช่องอ่ะทำไมถือต่ำ
ไปโหลดไปโหลดไปโหลดไปไปไป
ๆแขนแค่นั้นนี่
<laughs> อันนี้แม่ค่ะ
แม่ค่ะแม่ค่ะซอยจริงมากันหมดหรือยังมาหมดยัง
มาใหม่สองคน
มาใหม่สองคนเอ้ยมาบ้างไหม
แม่มามิเอมี่นะคะ แจกน้ำ ร้านพี่จอน
เนื้อกล่องทุกคนไม่ได้ปรากฏตาเลย
เอาเขาให้ไปห้องประชุม
ป้ามันก็จอยแถวว่ะ
ปวดทาย
มันก็จอยแถ
ห้องใคร
หืม
โอ๊ยมาอย่างเร็วนะคะ
อุ้ยแบบเนี้ย
เอาจอยอีหลีเลยพี่พึ่ง
แค่สลดเท่า
จอยอีหลีเด้
ว่าต้องมาทำน้อง
มาละตี
มา
ละตี
ก็จอยหุ่นดีดีนะ
ว่าแบบกัดแถว
ให้ไปหอประชุมตี
หุ่นดีดี
ปวดทายเพราะขั้นอย่างนี้ไกลแบบ
เอาไปพูดหน่อยแม่นบ่
ทุกคนแบบ
ไปชุ่มปะหอ
เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่เข้มข้นก่อน พี่เข้มข้นนี่
สวัสดี
กินกับเอิญเนาะ
ครับ
กินกับเอิญเนาะ
แมนยูกินเมื่อเอ้ย
เขาแจกละตี
เครียดแล้ว
นี่เขาแจกของเราไปเรื่อย
เอาไปทายมากกว่านี่เมย์อะไรไหมคะอันนี้พี่อะไรคะ
กำปั้นครับ
อ๋อพี่โอพี่กำปั้นอันนี้พี่อะไร
เข้มข้น
น้องซันครับ
พี่ซัน
ใช่ครับ
โอเคอันนี้พี่อะไรพี่อะตอมอันนี้เคยสัมภาษณ์แล้วนะคะ อันนี้พี่มาใหม่เหรอคะ
ใช่ครับ
มาใหม่เมื่อวาน
วันก่อน
วันก่อนเป็นจังไดค่ะซ้อมแก้ทายเป็นจังได
ก็พอเต้นได้
พอเต้นได้
พี่มาใหม่
มาใหม่ค่ะ
อ่ะโอ้ย
พี่มาใหม่จะนักเก่า
มาใหม่หน้าเก่า อันนี้มาใหม่ไหมคะ
น้องหยือค่ะ
น้องหญิง
น้องอยู่
เมื่อเช้า
เด่นไม่นะ
เมื่อเช้าไม่ได้แต่งหน้าใช่ไหมคะเมื่อเช้า
แมนจ้าเลย
อันนี้เอาไม้เอาไม้ค่ะเอาไม้
ใจนาสด
หนาสด
แม่ห้ามันใจนา
หนาสดหนาสดสวยกว่า
เอาเออเลิศแม่เลิศเลิศ
เขาก็ต้องตะกี้ลูกกันหนาสดมาซ้อมเพื่อกัน
โอเคได้
กี่ทานแต่ง
เออ
แต่งตื่นขึ้นมากกะสิ
มันต่างกันเลย
ตื่นขึ้นมากกับมาซ้อมเลย
ตอนนี้นะมันก็สวยเลย
มาแต่ง อันนี้ก็หนาสดค่ะ
ใครแต่งหน้าจัด
หนาสดตาบ่ได้กรีดค่ะ มันกรีดเองมาแต่เกิดเลย
ช่องอะไรครับ
หืม
ช่อง
หืม
ช่องอะไรช่องอันมา ช่องอันมา
ช่องอันนี้เหรอคะเนเน่อชิรยา สาวน้อยลำเพลินโชว์ Official เนเน่ลำเพลินโชว์ Official ไม่มีอชิรยา ขอไปเบิ้งนะคะมีคลิปเจ้าของอยู่นี่ล่ะสิลงนี่ล่ะ
เบิ้งเบิดเลย
เบิ้งเบิร์ด
ทุกคนเลย
ติดตามยัง
เดี๋ยวจะไปดูเมื่อไหร่
เอ้ย
ตัดต่อดีๆนะคะ
ถ้าไม่มาดูนี่ไม่จะไม่ลงอีกนะ
ใส่ฟิลเตอร์หรือเปล่า
ไม่
พี่เต๋อบอแม่
ไม่ช่องนี้เขาขาวทุกคนอยู่แล้ว
ยื้อกันยื้อบาน
ไม่ยื้อไม่ยื้อ
ยื้อหวานหรือว่ายื้อเขียว
ยื้อหวานไหมนี่
อืมยื้อหวาน
ยื้อเปียก
คลิปนี้มีกลิ่น
ว้าย กินอะไรคะ กินปาก
โอเค
อย่าอาแห้งเลยยา
อย่าอ่านแห้งเลยลูกเป็นผู้ยากนิ้งอ่ะ
อ่ะกินกิน
สมเนาะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
ขอบคุณมามี่เอมมี่ใช่ไหมคะมามี่เอมมี่
สมอีหลีสมก็ไหนไม่
รู้สึก
ได้ไปกินหลายๆลูก
ขอบคุณนะคะ อย่าลืมไปอย่าลืมมึงนะคะ ไปใส่ไปแล้ว ไปแล้ว ไปเฮ้าไปย่ำใดล่ะ
ก็ต้องไปตอนนี้
บอกโอ้ยนุกของน้ำก้อนนี้ก้อนนุกปวดเนาะ
ปากสีชมพูหนวดสีเขียว
อันนี้ไปเบิร์ดด้วยแมนบอ
นี่
เอาทำไมไม่ใส่เสื้อเนเน่เลย
เอ้า
น้อยละไม่น่าให้เลย
มือว่านใส่
ไม่ใช่
มือว่านต่อนอนเอ้ยมือกรมือกร
มันก็เป็นชุดนอนเด็ก
อันนี้ที่ใส่ปกติสว่าใส่บ่ค่อยจะใส่เสื้อง่วง
เอามาใส่เด้อ
ตู่สุดท้าย
อย่าใส่นอน ใส่นอนเห็ดหยังบ่ดีนี่ใส่บ่ดีเลย
เสือได้นี่เขาใส่แล้วเขากับว่าซักเขาก็เอาไปเลย
เออ
อุ๊ยแรงมากแม่
ที่ใส่บ่เป็นอหย่างตู่สุดท้าย
อืม
ตู่สุดท้าย
อ๋อโอเคค่ะ แล้วอย่าลืมใส่เสื้อหนูมาซ้อมด้วย โอ้ย
แล้วจะเป็นอย่างชุดนอน
เครียดแล้วเครียดแล้วบ่บอกน้ำแล้วใส่เด้อ
บ่
โอ้ย
ใส่แล้ว
บอกจังได๋ก็บ่ใส่ดอกคนบ่มีใจว่าใส่คือเก่า
ลำไยลำไย
ทำแย่มาฝาก
กินบ่ได้ มื้อวานกินสองลูก เป็นห่อนได้เลย
ถ้ากันกินมากหอดยินยิบยิบยิบเอา
บ่หนูกินสองลูก กินสองลูก
จะหนียังข้อแห้ง
กินหลายบ่ได้ ไปพุ่นเลยค่ะห้องประชุมเลยห้องประชุมอยู่นั่นค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไปสำนีเด้อค่ะพ่อแม่เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่จ้า